สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปอัปเดตที่ดิน ซอยหลักทรัพย์ธานีนะคะ ซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีคลอง 8 ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ เข้าซอยมาเลยนะคะ ซอยหมู่บ้านเจริญลาภ 5 ตรงคลอง 8 นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าซอยไปอัปเดตแปลงว่างนะคะ ตอนนี้นะคะว่าง B2 และ B6 นะคะ B2 เนื้อที่ 48.8 ตารางวา ตารางวาละ 15,000 บาทนะคะ นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้ค่ะ ซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ ตรงไปจนสุดถนนคอนกรีตนี้นะคะ เลยไปอีกนิดเดียวก็ถึงแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็อันนี้คือชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เราอัปเดตแปลงว่างเพิ่มนะคะ ก็คือแปลง B6 ค่ะ เนื้อที่ 48.7 ตารางวา ตารางวาละ 14,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตบรรยากาศของที่ดินพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็ วันนี้ก็อัปเดตชุมชน ข้างเคียงนะคะ ก่อนถึงแปลงที่ดินนะคะ ลักษณะก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมซะส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในย่านชุมชนนะคะ ไม่เหงาค่ะ มีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ นี่ ถัดจากตรงนี้นะคะ ก็กำลังขึ้นโครงการไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวานะคะ เป็น ทาวน์โฮมนะคะ อันนี้ก็จะสมัยใหม่นะคะเพิ่งสร้างนะคะ แต่ ทรัพย์ที่เราประกาศขายเนี่ยเป็นที่ดินเปล่านะคะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ตุ๊กก็เลยพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดนะคะ นี่ ความคืบหน้า ของชุมชนใกล้เคียงนะคะ ถนน ก็วิ่งถึงหน้าแปลงเลยนะคะ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงนะคะ นี่ ชุมชนก็จะเป็นทาวน์โฮมนะคะ นี่ด้านหลังก็จะ ติดกับทาวน์โฮม สมัยก่อนนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนั้นนะคะแบบขวามือนะคะ นี่ เดี๋ยวเรา เลยจุดนี้ไปอีกไม่ไกลนะคะ จะพาไปอัปเดตแปลง B2 นะคะ และ B6 นะคะ พาไปอัปเดตบรรยากาศนะคะ เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับปลูกบ้านเดี่ยวนะคะ ตัวอย่าง นี่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาปลูกเป็นสวนมะพร้าวนะคะ นี่ อันนี้ก็ตัวอย่างนะคะ แปลง A7 A8 นะคะ ที่ นี่ A7 A8 นะคะ ตัวอย่างการสร้างบ้านเดี่ยวนะคะ การใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ แล้วก็แปลงที่ว่างก็คือ แปลง B2 นะคะที่ว่าง เมื่อกี้แปลง A7 A8 เนาะตัวอย่างบ้าน อันนี้ B3 B4 เขาปรับถมนะคะ อันนี้ B5 แล้วก็ B6 ถัดไปนี้นะคะ นี่แปลงนี้ B6 นะคะ เนี่ยค่ะ B6 นะคะ เดี๋ยวเราวิ่งไปอัปเดตสุดซอยหน่อยนะคะ ว่าถัดไปตอนนี้นะคะ ล่าสุดเขาก็เคลียร์พื้นที่เนาะ เราก็วิ่งได้ตลอดแนวนะคะ เมื่อกี้แปลง B6 นะคะ 48.7 ตารางวา ตารางวาละ 14,000 นะคะ แล้วก็เรา พาเข้ามาอัปเดตนะ หลังจากที่ถนนวิ่งได้ตลอดซอยแล้วนะคะ เราก็ลองมาอัปเดตพื้นที่ข้างเคียงนะคะ ก็จะปลูกกล้วยนะคะ ทำการเกษตร ปลูกบ้าน พื้นที่เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะคะ นี่ เราพามาอัปเดตบรรยากาศ ข้างเคียงนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ย ตุ๊กก็จะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ นี่ หลายๆแปลงเขาก็เข้ามาเคลียร์ลิงพื้นที่กันนะคะ เดี๋ยวเรา อัปเดตจนสุดซอยนะคะ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะไปถ่ายภาพหน้าแปลงของ B2 และ B4 ให้ได้ชมกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ พามาอัปเดตแปลงข้างเคียงสักหน่อยนะคะ สุดซอยนี้ก็มีสวนเกษตรนะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสวนเกษตรนะคะ เดี๋ยวเรากลับรถข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิวแปลง B2 ได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลง B6 ค่ะ เราอยู่กันที่ซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีค่ะคลอง 8 ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงที่ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตวันนี้ก็คือ B6 ด้านหลังของตุ๊กนี้นะคะเนื้อที่ 48.7 ตารางวา ตารางวาละ 14,000 บาทนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาก็เคลียร์ลิ่งจนสุดแนวนี้นะคะ ก็มีหลายแปลงที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินนะคะ และด้านหลังของเราก็ติดกับหมู่บ้านนะคะ ไม่เหงาค่ะ และข้างเคียงนะคะ นี่ ก็มีการปรับถมนะคะ แปลง B3 B4 ก็เข้ามาปรับถมแล้วนะคะ และแปลง B2 ก็ยังว่างนะคะ B2 เนื้อที่ 48.8 ตารางวา ตารางวาละ 15,000 บาทนะคะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะพาไปอัปเดตตรง B2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เลยบรรยากาศล่าสุดนะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านเดี่ยวค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กนัดชมที่ดินซื้อที่ดินก็ติดต่อหาตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตแปลง B2 กันต่อค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลง B2 ค่ะเนื้อที่ 48.8 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 15,000 บาทนะคะ เราอยู่กันที่ซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีคลอง 8 ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงนี้โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ อยู่ในย่านชุมชนนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนี่ก็ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะ และข้างเคียงก็มีบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟฟ้าก็ผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ และแปลงที่ว่างด้านในนะคะหนึ่งตรงบริเวณต้นกล้วยตรงนั้นนะคะ B6 นะคะ ก็ยังว่างนะคะ 48.7 ตารางวา ตารางวาละ 14,000 บาทนะคะ อัปเดตล่าสุดตอนนี้นะคะ ว่าง B2 ตารางวาละ 15,000 นะคะ แล้วก็ด้านใน B6 นะคะ ตารางวาละ 14,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ ตุ๊กก็จะพาไปอัปเดตที่ดินแปลงอื่นๆกันต่อค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ